สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน หมึกหอมนะครับผมราดน้ำจิ้มซีฟู้ด เด็ดๆอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะผักเฮามีสะระแหน่ครับผมมีหอมป้อมมีสลัดนะครับแล้วก็มี พอดีว่าไปแมคโครครับไปเห็นสาหร่ายคิดอยากกินก็เลยเอามากินนำซื่อนี่แหละครับบ่เข้ากันดอกนะครับผมแล้วก็ใส่มีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งลงไปนำนะครับผมหิมะ บาดทีนี้ สามตัว ขอเอาส่วนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนหนวดมัน น้ำจิ้มนี่เด็ดมากพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แซ่บครับ เขาอัน บ่รู้ว่าสาหร่ายตัวนี้บ่พี่น้องที่เพิ่นเอามาห่อเฮ็ด ซูชิแหม เพราะว่ามันเหนียวดีอยู่แหม กินหนวดทั้งสามตัวก่อน ตัดครึ่งก่อนพี่น้อง มันสิคำใหญ่โพด อาจสิเข็ดแข้วแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขออภัย เพราะว่า น้ำมันรสชาติมัน ต้องออกเปรี้ยวหวาน ตัดเอาดีกว่า แต่ว่ากินอันนี้ให้เบิดก่อน แซ่บตัวละ ตัวบักใหญ่พี่น้อง 4 ตัว 441 บาทครับ ย้านกินบ่เบิดพี่น้อง ก็เลยต้มแค่ เฮ็ดแค่3ตัว มีความกรุบกรุบกรุบดีเด้ แซ่บแซ่บ 45 บาทอยู่แมคโคร ห่อบักใหญ่ แต่ว่าแกะแล้วต้องกินให้เบิดครับ เกือบมันเฮ็ด4ตัวพี่น้องเอ้ย แต่ตัวเดียวก็สิบ่เบิด แต่ตัวเดียวก็สิอิ่มแล้วซั้นดอก มันก็ ตัวบักใหญ่เนาะ พี่น้องหลายคนทักมาถาม บ่แม่นทักมาถามเม้นถาม ว่า ผมยังสอนอยู่บ่ นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นครับพี่น้องพี่น้องหลายคนที่เพิ่นที่เคยติดตามมันอาจจะบ่เห็น นะครับ ก็ยังคงสอนปกติ นะครับ ก็คือเต็มอิ่มมื้อใดพู้นล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้คือ ยังรัก ที่จะสอนอยู่ เบิดแล้ว <laughs> ดราม่าอีกแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ